เงินสดคือหนี้จริงไหมคำตอบคือจริงครับ เวลาเราจำแนกว่าอะไรคือทรัพย์สินหรือหนี้สินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยทำให้เรารวยขึ้นหรือจนลงครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติเราไปกู้ซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยนะครับ อันนี้เราเรียกว่าอะไรครับยีราฟเชื่อว่าหลายคนเนี่ยตอบว่าทรัพย์สินแน่นอนครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้จะเป็นหนี้สินครับ เพราะว่าเราต้องจ่ายเงินผ่อนมันทุกเดือนไงครับ คือบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะมีแต่ทำให้เราเสียเงินออกจากตัวไปเรื่อยๆ บ้านมันเลยเรียกว่าหนี้สินครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราซื้อบ้านหลังนั้นด้วยเงินสดซื้อแบบปลอดหนี้เลยนะ ถ้าเราเอาบ้านหลังนี้ไปปล่อยเช่าให้คนอื่น บ้านหลังนี้เนี่ยมันจะส่งค่าเช่ามาให้เราทุกเดือน เราเลยถือว่าบ้านหลังนี้เป็นทรัพย์สินครับ เพราะว่ามันทำให้เรารวยขึ้นเรื่อยๆไงครับ สรุปตื้นๆก็คืออะไรทำให้เรารวยขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราเรียกว่าทรัพย์สินครับ ส่วนอะไรที่เราถือแล้วมันทำให้เราจนลงเรื่อยๆเนี่ยเราก็เรียกว่าหนี้สินครับ เงินสดเนี่ยนับว่าเป็นหนี้สินครับ เพราะว่าในทุกๆ ปีเนี่ยเงินสดทุกสกุลเงินทั้งโลกรวมถึงเงินบาทไทยจะถูกพิมพ์เพิ่มอย่างรวดเร็วจำนวนมหาศาลครับ แบบไม่สนหัวทองคำมันนานแล้วครับทำให้เงินเนี่ยมันเสื่อมค่าลงเร็วมากๆครับ เงินสดยิ่งถือนานจะยิ่งทำให้เราจนครับ คนรวยส่วนใหญ่เนี่ยจะมองแบบนี้กันหมดครับ มันเลยทำให้คนรวยเนี่ยมักจะถือเงินสดในระดับเดียวที่พอใช้ก็พอครับ และเงินสดส่วนเกินเนี่ยเขาจะเอาไปลงทุนในทรัพย์สินอย่างอื่น เพื่อทำให้ตัวเองรวยขึ้นครับ เงินสดก็เลยนับว่าเป็นหนี้สินที่คนรวยจะต้องจัดการครับ และเขาก็จัดการโดยการเอาหนี้สินอย่างเงินสดไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินอื่นๆ เช่น อสังหาริมทรัพย์หุ้น ทองคำรวมถึงทรัพย์สินรูปแบบอื่นๆ พอตาสว่างบ้างไหมครับ